ครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ขออภัยนะครับขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนจอ oppo f11pro เครื่องมาเปิดไม่ติดจอแตกนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกัน นะครับอันดับแรกก็เอาถาดซิมออกก่อนเนาะ นะครับ สังเกตได้ว่านะครับตัวนี้นะครับก็ไม่สามารถแกะแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็ต้องจัดการแกะจากฝาหลังก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็คือไพ่นะครับไพ่ สอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไป นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะแกะง่ายนะครับเพราะว่าผ่านการเปลี่ยนจอมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ ดูไว้นะครับดูไว้นะครับ นี่นะครับ นะครับ กราบขออภัยนะครับขออนุญาตปิดมือถือแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ขัน not นะครับขัน not ออกให้ทุกตัวนะครับ not ขนาดเท่ากันหมดนะครับ not ขนาดเท่ากันหมด เพื่อนๆดูตามนะครับจะทำให้แบบเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าช่วงติดกาว หรือตีกาวออกเนี่ยผมก็จะล่นเวลาให้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เราต้องแกะก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องแกะออกก่อนนะครับงัดแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะครับจะมีสายแพรอยู่สไลด์กล้องเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกก่อน แบะออกมาแบบนี้นะครับแบะออกมาแบบนี้ not บางรุ่นมันไม่ดูดแม่เหล็กนะครับเราก็ต้องใช้แหนบคีบออกมานะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ครบถ้วนก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนจะแกะหรือก่อนจะรื้ออะไรเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทำอย่างระมัดระวัง นะครับเป็นการแกะเบื้องต้นนะครับเป็นการแกะเบื้องต้นนะครับอยู่ในสายงานที่เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์เหมือนกัน นะครับ not ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใช้เล็บเรานะครับ จิกไปที่หัวมุม รูดมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่หลุดก็แสดงว่ามันยังมี not ฝังอยู่อีกนะครับ ตัวนี้ เมื่อกี้เรายังไม่ได้แกะนะครับ เก็บ not ให้หมดนะครับเก็บ not ให้หมด นะครับแล้วก็มารูดต่อ ถ้าเรารูดแบบนี้แล้วมันสะดุดนะครับก็แสดงว่ามันยังมี not ฝังอยู่อีกนะครับ เพราะฉะนั้น มาแกะ not นะครับ ดูนะครับ วิธีการแกะนะครับเปิดมาเบาๆก็ได้เป็นลักษณะนี้ นะครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ภายในก็จะมีแบตเตอรี่เราจะเรียนรู้ไปเลยนะครับแบตเตอรี่สแกนนิ้วมือแกะแบบนี้นะครับนี่ แกะแบบนี้ออกมา นี่นะครับสแกนนิ้วมือนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีแบตเตอรี่นะครับกล้องนะครับชุดสไลด์ลำโพง2ตัวนะครับ แกะฝาครอบออกมานะครับถอดแบตเตอรี่ออกก่อนอันดับแรก ในการแกะแบตเตอรี่นะครับดึงเขียวๆนี่ออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ มันจะเสียงดังเสียวๆหน่อยนะครับนี่ครับ ดึงออกมาแบบนี้นะนี่ นะครับ ทิ้งไปแล้วทีนี้นะครับเรามาดูแบตถ้ามันงอแล้วก็มานั่งดัดนะครับแล้วใช้ปากกา ทำให้มัน เรียบสนิทกันประมาณนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายแพรจอ นะครับถ้าเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมันก็จะแกะง่ายนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะแกะง่ายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนอื่น ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนอื่นนะครับแล้วก็เอาจอใหม่มา ใส่ดูก่อน นะครับว่าจอใช้ได้หรือไม่นะครับก่อนที่เราจะไปแปะกาวหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ วางลงไป นะครับ เรามาเทสดูกัน นะครับเปิดติดนะครับเปิดติด นะครับตรวจดูความเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะประกอบจอ อาจจะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเอาชัวร์ นะครับเอาชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ สำหรับ1คลิปก็คือ1งาน1อาชีพ1รายได้ นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยเนาะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าแบตจะหมดหรือเปล่านะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ทำมือถือไม่ต้องรีบนะครับรีบไปเราก็จะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ ขอเสียบชาร์จแป๊บนึง นี่นะครับก็จะเห็นแล้วนะครับลางๆนะครับก็จะเห็นลางๆเดี๋ยวผมขอใส่รหัสแล้วก็เพิ่มแสงแป๊บนึง031146นะครับเรามาเพิ่มแสงกัน นะครับแบต 100% นะครับเมื่อกี้มันมืดนี่ นะครับแล้วก็จากการ test นะครับ test นะครับ test ปุ่มเหมือนเดิมนะครับนี่ก็แสดงว่าตัวนี้ นะครับใช้ได้ นะครับจอตัวนี้ใช้ได้เพราะฉะนั้น เรามาถึงขั้นตอนตีกาวนะครับผมจะให้ดูเบื้องต้นนะครับการตีกาวมันตียังไงแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะย่นระยะเวลาให้เพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มา เจอกันในคลิปประกอบเลย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไปออกไปตีกาวด้านข้างๆออกก่อนนะครับแกะกาวด้านข้างๆออกแป๊บเดียว ต่อนะครับก็เนี่ย หลังจากเราตีกาวเสร็จแล้วเราวางกาวเรียบร้อยแล้วนะครับมาเรามาประกอบกัน นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ดันด้านล่างก่อนนะครับดันด้านล่าง นะครับดันด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลงไป นะครับนี่ มาเรามาประกอบกันเลย ซ็อกเก็ตต้องดังกึกกักกึกกักกักกึกนะครับอย่าเที่ยวไม่ดังนะถ้าไม่ดังมันอาจจะหลุด เวลาเรา ใช้ไปนานๆนะครับเครื่องมันซ็อกเก็ตอาจจะหลุดเป็นก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่ นะครับวางกาวแบตใหม่นะครับกาวแบตเดิมมันไม่อยู่แล้วนะครับนี่วางกาวแบตใหม่ นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปใส่แบตแต่ยังไม่ต้องแพ็คแบตนะครับ ใส่คาไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมต้องทำต่อ พอได้แล้วปุ๊บแพ็คนะครับแพ็คแล้วปุ๊บ ใส่แบบนี้ นะครับแบบนี้ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับวิธีการใส่ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับใส่หัวก่อนกดหัวไปก่อนนะครับแก๊ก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  ทีละข้างนะครับ แก๊กนะครับไม่ต้องรีบนะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนี่ กดลงไป นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เรา จะได้เวลาที่จะเก็บเงินกันแล้ว นะครับ กัน not นะครับข้ามการขัน not ไปก่อนนะเพื่อนๆนะ โอเคขัน not เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมาวางกาวนะครับแต่ตรงนี้ not ตรงนี้มันขันไม่ได้นะครับเกลียวมันหวานนะครับเกลียวมันหวานจากด้านใน นะครับมีอยู่หนึ่งตัวที่ขันไม่ได้นะครับแล้วก็ปล่อยเข้าไป นะครับแล้วก็มา อยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับวางกาว ตีกาวไปก็ขอบๆนะครับ ตีกาวไปเลยนะครับซัดยาวไปลูกเพ่นะครับ ตามตำแหน่งที่เคยมีกาวเดิมอยู่นะครับจัดไป ไม่ต้องเอาให้เยิ้มนะครับไม่ต้องเอาให้เยิ้ม นะครับใส่ถาดซิมอะไรเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกอบ นะครับ ประกบลงไป ให้มันสนิทนะครับรัดยางหัวรัดยางท้ายนะครับ แค่นี้พอนะครับ เหตุผลเพราะว่า มันไม่ได้ ต้องใช้แรงอะไรมากมายนะครับ031146ขอใส่รหัสแป๊บนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ oppo f11pro นะครับเปลี่ยนจอนี่ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม